สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกซีวิลนะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ ก็ จะพูดในส่วนของวิศวกรโยธาจบใหม่ สอบราชการเนี่ยจะสู้คนที่มีประสบการณ์ได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าสู้ได้ครับ สู้ได้แน่นอนครับ ได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าจบใหม่เนี่ยเรายังไม่มีงานทำ เรามีเวลาอ่านหนังสือเต็มที่ คือข้อสอบราชการนะมันดีอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่า คือเขาให้โอกาสทุกคนเท่าเทียมกันในการสอบแข่งขันนะครับ ก็คือ คือข้อสอบเนี่ยมันก็เป็นข้อสอบแบบ วัดความรู้ความสามารถอะ แล้วก็ใครอ่านหนังสือเยอะ ก็ จะทำได้เยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ แน่นอนว่าถ้าเป็นเด็กจบใหม่เนี่ย สิ่งที่เรา จะแพ้พี่ๆที่มีประสบการณ์เนี่ยก็คือเรื่องของประสบการณ์นะ แต่ประสบการณ์เนี่ยมันจะไป มีผลในภาคคอ แต่ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็จะไปวัดกันที่ภาคขอนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กจบใหม่เนี่ย ก็ แนะนำว่าภาคขอเนี่ยต้องทำให้ได้เยอะๆ ทำให้ได้เต็มเต็มเลยแหละครับ อืม ยิ่งเต็มยิ่งดีเลยแหละ ก็จะมีโอกาสที่แบบ จะได้บรรจุนะครับ ส่วนภาคคอก็ พอเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็อาจจะ มีผลต่อเรื่องของคะแนน สัมภาษณ์ แต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างที่บอกอันนี้เป็นทฤษฎีของผมเองคือผมเชื่อว่ามันมี เกณฑ์การให้คะแนนอยู่แล้วว่าต่ำสุดให้ได้เท่าไหร่มากสุดให้ได้เท่าไหร่ อ่า ผมก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าให้เยอะกว่าเกณฑ์ที่ที่บอกเนี่ยก็อาจจะโดนตรวจสอบละโดนโดนถามแล้วว่าเอ้ยทำไมถึงให้เยอะอะไรเงี้ยอันนี้คือทฤษฎีส่วนตัวนะ อ่าซึ่งทฤษฎีเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยโฟกัสที่ภาคขอเป็นหลักก็คือเราควรจะทำภาคขอให้ได้เยอะๆอืม นั่นแหละครับ ส่วนภาคคอก็ เตรียมตัวให้ดีแล้วก็ อ่า เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พยายามตอบทุกอย่างให้มันเป็น เชิงบวกเชิง positive ไว้นะครับคะแนนก็จะไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็สู้ได้แน่นอนครับ เด็กจบใหม่นี่ผมบอกเลยว่า มีเขาเรียกว่า มีโอกาสมากกว่าพี่ๆที่ทำงานแล้วอีกด้วยซ้ำเพราะว่า เรามีเวลาอ่านหนังสือเต็มที่ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยมันก็ แบบมันก็ออกตามทฤษฎีออกตามอะไรเงี้ยซึ่งแบบใครอ่านเยอะได้เยอะใครอ่านน้อยก็ได้น้อยนะมันจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คำอ่าสำหรับในส่วนของ จะถามว่าจะสู้ คนมีประสบการณ์ได้ไหมผมว่าสู้ได้แน่นอนครับแล้วก็ได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับก็ สู้ๆนะครับสำหรับคนที่กำลังสอบอยู่นะครับสวัสดีครับ